ทำให้เราดูอ่อนวัยลง คือแผลก็ดี ก็มีความมั่นใจมากขึ้นเนาะประทับใจก็รู้สึกดีขึ้นเลยค่ะ
ชื่อแจงนะคะ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี มีปัญหาตรงถุงใต้ตาเนี่ยค่ะ ติดตามเพจของหมอ ไว้ดูแล้วน่าเชื่อถือมาก แล้วก็เลยเลือกมาทำที่นี่ค่ะ
วันนี้ก็มาหาคุณหมอได้ครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ ก็มีความมั่นใจมากขึ้นเนาะตั้งแต่ตัดถุงใต้ตาประทับใจก็คือแผลก็ดีทำให้เราดูอ่อนวัยลงดีมากๆ สนใจก็เชิญมานะคะ Double P Clinic ค่ะ
สำหรับใครที่มีปัญหานะคะ กังวลเรื่องใต้ตาว่าใต้ตาย้อยใต้ตาตุยหรือว่ามีรอยย่นใต้ตา อยากให้คุณหมอดูให้ว่าต้องทำแผลแบบไหน สามารถติดต่อสอบถามมาได้ในคอมเมนต์หรือทักมาได้เลยนะคะ แล้วหมอตักจะดูแลให้ค่ะ